ณจุดนี้นะครับอันนี้เป็นฟาร์มกระต่ายสวยงามนะครับ โดยทางด้านขวาของผมนะฮะเป็นพันธุ์ เอ็น ดี นะฮะ Netherland Dwarf นะฮะเป็นกระต่ายพันธุ์เล็กหูสั้น นะครับ หูจะสั้นกว่ากระต่ายไทยตัวก็จะเล็กกว่ากระต่ายไทยเหมาะกับการพื้นที่มีเลี้ยงน้อยนะครับ อันนี้ก็คือลูกของเขาครับ ครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็น Holland Lop นะฮะเป็นพันธุ์กระต่ายหูยาว นะฮะ หูจะมีลักษณะยาวนะฮะอาจ สามารถเกือบจะปิดในตาได้นะเป็นพันธุ์ที่จะมีขนาดใหญ่ กว่า Netherland Dwarf นะฮะ ซึ่งมีลักษณะที่น่ารักทั้งสองสายพันธุ์ นะฮะ ที่ฟาร์มตั้งขึ้นมาก็จุดประสงค์เพื่อให้ นักศึกษานะฮะได้ทำงานทดลองและก็ฝึกการเลี้ยงจริงฮะ ในฟาร์มครับผม จุดที่เราจะผสมนะฮะเราดึงหลังเขาให้ตึงหน่อย นะฮะมือซ้อน แล้วก็เนี่ยตรงนี้แนบอยู่อย่างนี้ นะฮะยกสูงบางคนเอาตัวเขาค่อมมือเราก็ได้อ่ะมาตัวผู้
โคตรไว โคตรรัว
เนี่ยไม่รู้เป็นไรไม่เคยสำเร็จเลย เอ้ยเคยสำเร็จอยู่สองครั้ง ครูผสมมาผสม แล้วก็ไม่ติด อ่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะดูนะสัญญาณที่ดียกหางแต่ถ้าหางลงอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์เลย ถามกลับก่อน กระต่ายเนี่ยผสมข้ามข้ามพันธุ์กันได้หมดหมาเนี่ยผสมข้ามกันได้ไหม
ได้
เอาดัชชุนไปผสมโดเบอร์แมนได้ไหมถ้าเกิดเอามันไปช่วยยกมันให้ ได้ไหม ได้หมาเกิดจากพันธุ์พันธุ์เดียว กระต่ายก็เกิดจากพันธุ์พันธุ์เดียว ได้หมด นะไม่ไม่ได้ข้ามสายพันธุ์นะ ต้นกำเนิดของหมาก็มีอยู่แค่พันธุ์เดียวคือหมาป่า